ใช่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เกมนี้หนูพี่ต้องเอาแล้วปะจริง
เกมนี้เอาคืนเอาคืน เกมนี้เอาคืน
ไปทำงานเหรอ
Welcome to Arena of Valor.
บอกเอาคืนสรุปโดนสามทางเหมือนเดิมจบเลย
โอ้สลิมผมไปหยิบแป๊บเดียวกลับมาแล้ว
Prepare to engage.
ความรัก อยู่เลย
The queen slumbers because of a child's
เชี่ย
เฮ้ยมาดิไกลวะ
innocent curiosity.
มันสู้ทูเลนไม่ไหวนี่คือทูเลนมันเหี้ยจัดอะมันเดินผ่านก็ตายแล้ว
อ๋อ
ตัวมันโคตรแรงเลยอ่ะคือแบบเดินผ่านก็เจ็บ
มัน มันน้ำแข็งเทียม จริงๆมันใส่มันใส่เหล็กไว้ข้างในน้ำแข็ง
เราตัวเล็กไปตัวนึงอ่ะ
เฮ้ย ใช่ไหมครับผมโดนกด
เอ้ยแพนด้าเอ้ยแพนด้าวะ
ไอ้ การ์ดการ์ดสู้มันไม่ไหวการ์ดมันเรียวสองการ์ด
เฮ้ย
การ์ดล่างนะไม่ใช่การ์ดบน
Time may ease the pain, but will not heal.
เฮ้ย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 
ครับ
ตึงว่ะ
ตึงเกินตึงเกิน การบนก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน
เดี๋ยวว่า
Let's set up an ambush.
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวบนเยอะครับมึงเตรียมตัว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไกด์มันไม่สี่นะพี่ไกด์มาเอาเวลสี่ก่อนตรงกลางเนี่ย
ได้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 
เอาไปจับคอมัน
For a team fight.
มันขึ้นบนเยอะมาก
The forest has everything you will ever need.
เฮ้ยโอ้โดนบด
บนสามนะ
ตายนะพี่
เย้ยเกือบเกือบตายดีนะแม่งดอก บดมัน
ทูเลนเวลสี่แหละ
มาหาผายหน่อยคนนึง
เฮ้ยมันไป เรียบร้อยหนูพี่ก็โดนลากมาแล้ว
มันพลิกจับอ่ะ
โอ้โคตรแรงเลย ทูเลนตัวมันจะแรงไปไหนวะ
Shushamung Miwangi.
ไหลนะเนี่ยพี่ไกด์ว่ากันนะ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
การเอากลางแต่พี่เอาละ
โอ้ my god ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอยู่วะไอ้สัตว์นี้
ตูน ไอ้ตูนหลับ
สวย
Of happiness.
ตัวเปิดที่ดีเลยถอยแล้วนะ
เฮ้ยนะ พี่ไม่มีตีว่ะไอไอเติ้ลขึ้นนะ
แค่คุณเดิน ระหว่างไหน
กัดบนรอก่อนนะพี่ไม่ได้ขึ้นไปแข่งนะพี่เล่นไอเติ้ลว่ะ จะกดมันจะโหดเกิน เล่นในป้อมเลยการ์ดพี่มิโล
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลต้องลุมไอ้เติ้ลนะ
อือระยะนี้กูแดก
โดดโดนพี่ไก
นะครับ
นี่ทั้งมันตัด ว่าเยี่ยงเดียวเดียวดีใจ
ไอ้เกมนี้ออกไอ้โลดีกว่าไม่ออกล้างอะ
เฮ้ยเขามายำผม
ไอ้เหี้ยเลยป้อมตีสองตีตายไอ้เหี้ย กูบ้าดิสัตว์
ช่วยด้วย
ไอ้กา ไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
ผมโดนรังแก
เฮ้ยโดนลุม
โหพี่ป้อมล่างแตกนะน่ะ ไม่เล่นไม่เล่นกับ
เฮ้ยป้อมบนด้วย
บนน่ะแตกไปแล้วปรุงแล้วแตกอีกแล้วเหรอ
จะแตกแหละ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
วางเดิน วางตรงข้ามเนี่ยจะโผล่แค่หัว ได้
โอ้ลาก่อนทุกคน
จับแล้วพี่ไก่จับมันดิ
เฮ้ยยังไม่มีจับยังไม่มีจับด้วยยังไม่ได้จับด้วย
ไม
เอ่อเติ้ลหลับเติ้ลหลับ
เฮ้ยทำไมเขาโถมผมยับจังอ่ะ
ตัดตายแหละ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เฮ้ยเพิ่งตายตัวแรก
พี่ไก่จับจับกันเนี่ยโอ้จับตัวตึงใช่ไหมตะกี้
เอาจับแล้วจับมาฟรีแล้ว
มีโดดปะกัด
บนระเบิด
เอรันกับเอรันตีกันดิ
The forest has everything you'll ever need.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นเลยปิดอ่ะ
ตาย
ไอ้ไโอ้จะตายแล้วอ่ะ
I need backup.
พี่ไกด์ไม่เอานะผมไม่มี
เป็นนิ่งๆวะ
skill เล่นด้วย
อีเหี้ย
เกมนี้
เฮ้ยมันพลิกมันเจ้า
โดนจับหายแล้วกู
An ally has been defeated.
หลับเลยทีเดียว
Ildorasi Shumimen Hoshomeden Veroshuno.
เออ
เล่นคือแรงเนี่ยเล่นยังไงมันแรงด้วย ไอ้ตูด
<laughs> รอแบบนอน
ไอ้พี่กูโดนพลิกจับอีกอ่ะ
ไม่
You have defeated an
เฮ้ยมันลงไปเยอะมันลงไปเยอะไอ้กัสถ้าโลกลับนะกูเรนันติ
เฮ้ย ล่างล่างล่างมันลงไปล่างมั้งเห็นอยู่ ตูนไปแล้ว
นี่ไงศพแรกผ่านไปโป้งเรียบร้อยศพแรกผ่านไป
โอ้ย
Everything is worth cherishing.
<laughs>
ช่วยไม่ได้ตายคู่ไปเลยเออเติ้ล
เฮ้ยกลางระเบิด
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. Shut down.
เฮ้ยมันกดแข็ง
ไอ้เยอะ
เออได้อยู่ ไอ้เหี้ยล็อกซี่ตีกลาง
You have been defeated.
แต่จริงไม่ล้อเล่น
Attack! I'm coming to help.
ตาที เมื่อกี้พิกเกอร์พี่พิกเกอร์โยกแบบ
โอ้ยเฮียนี่ก็ไม่ซื้อเอฟเฟกต์ปืนด้วยนะไอ้สัตว์
จับดิพี่ไก่ จับหน้าแม่งเลยเนี่ย
ควายจะเลือกกินมาทำเฮียอะไรวะ โอ้
โอ้โหชิมันวับทัน
โอ้ยพี่ไก่โอ้โหพี่แม่งต้องรอรอมันน้อยนึงอ่ะมันรู้แล้วมันเหมือนมันรู้แล้วว่าพี่จะจับ
เอ้ยแม่งจะโดนอยู่แล้วไม่โดน
เฮ้ยพี่ก็จับอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย มันเอากูไปอีกแล้ว
An ally has
พี่ไก่จะจับจับไอพีนะ
เดี๋ยวเราจำให้จำให้มีมีกับอยู่แหละตัว
จับไอพีก็ไอโบ๊ทก็ได้พี่
เฮ้ยโดนละล่างโดนลุมแล้ว
ไอพีถอยมาพี่ล่างก็ถอยมาดิ
ล่างโดนลุมแล้ว โอ้ยช่วยไม่ทันช่วยไป
ไอ้เฮียนี่ก็ออกไปไหน
โอ้ยมันช่วยยากอยู่ปะ
ช่วยยากกว่านะอันนี้ช่วยยากจริง
รอนะเล่น
ไกด์พี่ไกด์เปิดเปิดเปิดแอบเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ป้า
มันมันลึกไป
Has been defeated. I need backup.
Ultimate.
เหี้ย
แตกหน้าเข้าไปเต็มๆเลย
ตายซะสมควร
เกิดกูจะรั่วไอ้เหี้ย
ผมว่าแล้วมันจะวาร์ปแล้วมันจะพิมพ์เว้ยไอ้เติ้ลหนา
อ้ามาเอากูไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออไปไหน
An enemy has been defeated.
โอ้กูว่าถอยดีกว่า
An ally has been defeated.
เฮ้ยมานาหมดอะไปมึงเด้อ เชี่ยเมามานา
ทำไมมีแต่คนชื่อคล้ายๆกัน
ทีสองกัดสองไอ้เหี้ยพี่ไกด์ไม่ได้วาร์ปมัน
เออ มีมีไทยกับไกด์อีกอืม
ได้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 โอ้ยเอาอะไรไปล้วงเหรอ
พี่ไกด์ต้องเดินกับไทยป่ะพี่ปัดดี ไอ้เติ้ลมันแค้นได้อยู่เติ้ลน่าจะแค้นได้อยู่
Will ease the pain, but will not heal the wound.
แต่ล็อกซี่ว่าน่าจะแค้นไอรีพอสมควร
ล็อกซี่เงา
<laughs> ขับ
จริงเนี่ยดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ยกูทำอะไรให้เขาวะ
เลี้ยว
You have defeated
เขาก็จะเอากูอย่างเดียวเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปช่วยช่วยช่วย
เอรอนอยู่เนี่ยเอรอนก็ดูแค้นกูเนาะ เฮ้ยบาแลกระเบิดนั้นเนี่ยไม่มีใครมาเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปลากดิช่วยกูก่อน
You have been defeated.
เฮ้ยกูตายจริงกูตายจริง บ้านกำลังจะระเบิด
โอ้โหใครยิงสวยวะ
ไทยไทยไทยยิงกันติดอะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหเพนด้าเพนด้าไปแล้วเออ
หายหัวซ้ายสองคนแล้วพี่
ตาย
รู้
มันมา
An enemy has been defeated.
กูว่าดีแลกเนี่ยโดนโดนปลายหัวแล้วแหละดีแลกอะไอ้เหี้ย
Your team has
โอ้พี่ไกด์เราไทยอีกแล้ว
เฮ้ยไปกลับก่อนเลย
ไอ้เติ้ลกับไอ้พีน่าจะส่วนตัวนั่นแหละแบบว่า
กูว่าไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไอ้เหี้ย กูกูว่าไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะไอ้นี่ดูแม่งโดนหมายหัวตั้งแต่เริ่มเลยเฮ้ย
แต่กินสวยปะจัดตา
เกินไปว่า
พอพี่ไกด์พอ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 มันเกิดหมดแล้ว
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนพิกจับไอ้เหี้ยโดนพิกจับ
กูไม่รู้กูหลับหลังอารมณ์ไว้ก่อนอะ
พี่ไกด์จับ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 
เฮ้ยตูนนะตูนเฮ้ยโทษโทษโทษมีจับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไอ้ หลังโลพี่หลังโลพี่สวย
ถึง
And harvest joy.
ไอ้เหี้ย เกมดี
เกม
เกม ไอ้เหี้ยหลากไปติด
ไอ้เหี้ย
การ์ดโดดให้ดีการ์ดโดดให้พี่เอ้ยโดดให้เติ้ลดิดิ
อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยดาใครเนี่ยไอ้สัตว์ในแรงนะ มึง
จะจับให้
โอ้ยโดน จับไปได้จับใครได้วะเฮ้ยกูคุ้มกูคุ้ม
มุมสวยเลยพี่ มุมโคตรสวย
Ultimate.
เฮ้ยไอ้ไอเอลดอไปเติมนะ
Double kill. Shut down.
เฮ้ยเสร็จดิ
Enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
จบได้ปะ
ผมว่าไม่วะ
ดาร์กดาร์กดาร์ก เฮ้ยกรก็เป็นเลย กกรกับไอพีดิ สวยเอาสองบัฟเลยก็ได้นะ พี่ไก่จับนี่เองดินี่
ชอบจริงๆเลยที่
โอ้ล็อกซี่แม่งจะจับอย่างเดียวเลย
ไม่จับไปนะ เฮ้ยมันมีใครตีดาร์กด้วยน้องมันน่ะ ไอ้ล็อกซี่อยู่นี่พี่ไก่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีตัวขัดวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป้าหมายโคตรชัดเจนอะ
โอ้โหฮายาก็มา
พี่ไก่จับเลยสักตัวพี่
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
จับเลยผมทัน
ได้ปะเอาจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เออ
เอ้ยเป็ดเราเฮ้ยเราไม่อยู่เราไม่มี
พี่ไก่มันจะลำปี
โอ้ลมลมเราก็จะไม่มีเหมือนกันนะเฮียเราเราเกือบตายละ
เฮ้ย
พี่ไก่หลังอะโคตรแรงเลยพี่
โอ้ยตูนนะตูน
เฮ้ยมันไม่ตายเอาตายละ
นี่
หมดแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยจบปะจบปะ
จมูก
จบปะจบปะ
จบได้จบเลยพี่เอาเอาเอา
ต้องต้องเอาละจังหวะนี้ต้องเอาละ
จบได้จบเลยจบได้จบเลย
เอาคือ
จบได้จบเลยเก็ตยื้อนะ
โอ้มัน flicker
จบได้จบเอาคืนเอาคืน
flicker แล้วนะ flicker แล้ว
จบได้จบไม่ต้องส่งตรงสองตัง
ไปไปไป
จบจบจบมามาจบมามาจบมามา
จบเลยแม่ง จบเลยจบ
จบมามา
จบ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 
จบจบมา
เอ้ยเหี้ย คืนได้แล้ว
เอ้ย
เฮียชนะแล้ว
ไม่ไอ้กัดมาชนะสองไอ้กัดกัดซูก้าแม่งจะสองสองทีมมาดิแม่งเนี่ยมันอยู่สองด้านมันอยู่ด้านไหนก็ชนะวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยการไอรีทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเคลียร์คลิปทั้งวันเลยสัตว์
พี่พี่ไก่ใครได้กิฟต์วะ
เป็นแหละ
ไอ้เหี้ยดู damage ดูดิดู
ดูเหลือได้ดอก
damage ไอรีดิกูจะร้องไห้แปดเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้กิฟต์ว่ะ
ไอ้เหี้ย